เมื่อยักษ์รามสูรคิดเหิมเกริมจะทำลายโลกจึงทำให้เกิดสายฟ้าเพื่อกวาดล้างมวลมนุษย์และทันใดนั้นเทพสายฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้น
เจ้าเป็นใครกัน
ข้าคือเทพสายฟ้า และข้าจะมาหยุดเจ้า
<laughs> เจ้าเนี่ยนะก็ดีข้าก็อยากจะรู้ระหว่างเราใครจะเหนือกว่ากัน
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เห็นจะไม่ได้การซะแล้วขืนปล่อยไว้เป็นแบบนี้คงต้องเกิดอันตรายแก่ชาวโลกแน่ๆ
ใครกันอีกเนี่ย
ข้า Safe-T-Cut Smart ข้ามาเพื่อช่วยโลก
<laughs> คือเจ้าเองหรือข้าได้ยินชื่อเจ้ามากว่า สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว มาลองดูกันว่าจะเก่งสมที่เขาลือกันไหม
และแล้วสันติสุขและความปลอดภัยก็กลับคืนสู่โลกอีกครั้ง Safe-T-Cut Smart ผู้นำด้านการจัดการพลังงานและความปลอดภัยจากการใช้ไฟฟ้า Safe-T-Cut Smart ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด